สวัสดีครับพบกับโต๊ะเล่าเรื่องผีสำหรับ อี พี นี้ครับจะมานำเสนอในเรื่องของอนาคตที่ไม่แน่นอนของแอนโทนี่แอนโทนี่ครับกลายเป็นนักเตะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มอย่างหนักเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยตลอดทั้งซีซั่นเจ้าตัวทำไปได้แค่สองประตูนะครับซึ่งถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานต่ำกว่าความคาดหวังที่บรรดาเหล่าเรดอาร์มี่นะครับต่างคาดหวังไว้นอกจากนี้ครับปัญหานอกสนามของเจ้าตัวยังมีข่าวว่าเจ้าตัวทำร้ายร่างกายแฟนสาวนะครับซึ่งทำให้สโมสรจำเป็นต้องแบนเจ้าตัวออกไปจากทีมก่อนระยะหนึ่งอย่างไรก็ตามเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็พบว่าเจ้าตัวไม่ใช่ตัวเลือกอันดับต้นๆต่อไปแล้วเมื่อดาวเตะรุ่นน้องนะครับอย่างอาริอันโดกานาโชถูกดันขึ้นมาแล้วยึดตำแหน่งตัวจริงของเจ้าตัวไปเป็นที่เรียบร้อยดังนั้นนะครับก็ทำให้เจ้าตัวครับต้องยอมตกไปเป็นตัวสำรองในส่วนของแอนโทนี่นะครับเสียงวิจารณ์ต้องบอกว่าเข้ามาอย่างถาโถมนะครับเนื่องจากเจ้าตัวย้ายมาสู่รั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัวสูงถึง เก้าสิบห้า ล้านยูโรปัจจุบันผ่านมาสองฤดูกาลก็ต้องบอกตามตรงว่าจากผลงานที่เห็นจากการลงสนามเจ้าตัวยังไม่สามารถทำผลงานได้คุ้มค่าตัวแม้แต่เพียงเดียวนะครับก่อนหน้านี้ครับฤดูกาลแรกต้องบอกว่าเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับสามเกมแรกก็ซัดไปสามประตูทำให้แฟนบอลนะครับกลับมามีความหวังอีกครั้งสุดท้ายก็ไม่เป็นดังนั้นนะครับเมื่อเจ้าตัวมีปัญหานอกสนามนะครับรวมไปถึงกับการปรับตัวในสไตล์ฟุตบอลอังกฤษนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ด้วยทักษะอันจำกัดนะครับก็ต้องบอกว่าเอริกเทนฮากก็พยายามจะให้โอกาสเจ้าตัวนะครับเกมแล้วเกมเล่าสุดท้ายก็ไปไม่รอดจริงๆต้องยอมทำใจครับรับสภาพเป็นตัวสำรองจนกระทั่งมีคนถามนะครับว่าดาวเตะรายนี้ย้ายเข้ามาทำไมนะครับปัจจัยหลักนะครับเนื่องจากเจ้าตัวครับไม่ยอมเลือกที่จะปรับตัวเข้ากับสไตล์ฟุตบอลอังกฤษนะครับรวมไปถึงสไตล์การเล่นของเจ้าตัวที่ยังคงเป็นการเล่นแบบวันแมนโชว์นะครับเลือกที่จะไปเองเลือกที่จะไม่ยอมจ่ายนะครับนี่คือสไตล์การเล่นของแอนโทนีบวกกับจังหวะคอนเทนต์ที่หลายคนเห็นกันไปแล้วเป็นเรียกได้ว่าเป็นไวรัลในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับในส่วนของเดอะมุนนะครับจังหวะที่เจ้าตัวไม่สมควรจะเล่นสุดท้ายก็เล่นนะครับทั้งนี้ในปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่าตลาดช่วงซัมเมอร์นี้นะครับมีเพียงไม่กี่ทีมนะครับที่กล้าที่จะซื้อเจ้าตัวไปร่วมทีมได้นะครับส่วนมากจะมาในสัญญาของการยืมตัวซึ่งแมนยูไนเต็ดไม่ต้องการอย่างนั้นครับแมนยูไนเต็ดต้องการจะปล่อยเจ้าตัวอย่างไรก็ตามครับอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เจ้าตัวไปไหนไม่ได้เนื่องจากไม่มีสโมสรไหนครับกล้าที่จะจ่ายค่าเหนื่อยให้เจ้าตัวถึงสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์เรียกได้ว่าเยอะพอสมควรกับดาวเตะรายนี้นะครับโดยปัจจุบันครับแอนโทนียังเหลือสัญญากับแมนยูไนเต็ดอีกถึงสามฤดูกาลนั่นแปลว่าแมนยูไนเต็ดครับจำเป็นต้องใช้ดาวเตะรายนี้ต่อไปนะครับถึงแม้ว่าจะอยากปล่อยออกจากทีมมากแค่ไหนก็ตามนะครับบทสรุปของดาวเตะบราซิเลียนรายนี้ก่อนหน้านี้ครับหลังจากที่มีข่าวว่าเจ้าตัว ได้รับความสนใจจากทีมดังมากมายนะครับสุดท้ายเจ้าตัวได้บอกผ่านเอเย่นไปเรียบร้อยแล้วว่าฤดูกาลนี้เจ้าตัวจะปรับปรุงตัวเองนะครับจะพัฒนาฟอร์มของตัวเองให้มีส่วนร่วมกับทีมมากยิ่งขึ้นต้องมารอดูกันครับว่าการที่เจ้าตัวอยากอยู่ต่อณโรงละครแห่งความฝันแห่งนี้จะเป็นไปได้หรือไม่และจะมีฟอร์มที่ดีขึ้นตามที่บรรดาแฟนๆคาดหวังไว้หรือเปล่าต้องมารอดูกันครับสำหรับฤดูกาลนี้สำหรับโต๊ะเล่าเรื่องผี อี พี หน้าจะนำเรื่องไหนมานำเสนอฝากกดติดตามทางช่อง เก้าสิบ นาทีด้วยครับ